คุณผู้ชมคะสรรหามาเล่าค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำความรู้จักกับพ่อมดชาวนาผักสลัดและสินค้าออร์แกนิก จะเป็นอย่างไรเราจะไปพูดคุยกับพี่ตั้มค่ะ คุณ Kampanart Netphakdee ผู้ประกอบการและเกษตรกรสวัสดีค่ะพี่ตั
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัส
้ม
คุณกัมปนาทหรือให้เรียกพี่ตั้มดีกว่า
ดีครับ
พี่ตั้มอ่ะ
จะได้สนิทชิดเชื้อหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าของกินเยอะ
ครับ
ดิฉันต้องอิ่มท้องแน่ๆคุณผู้ชมค่ะ ก่อนอื่นเลยพี่ตั้มทำไมต้องเป็นพ่อมดชาวนา
อ่า คือตอนที่ผมเริ่มทำเกษตรแบบไม่ใช้เคมีเนี่ยนะฮะ ผมก็ คือพอเราไปไปเรียนรู้กับอาจารย์บางท่านมาเงี้ยเขาก็จะจะสอนวิธีนำ
ครับ
อ่า วัตถุดิบหรือว่าวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยมาใช้ซึ่งชาวบ้านเขาไม่ใช้
อือหือ
แล้วเขาก็จะอธิบายว่าสิ่งเนี้ยเอามาใช้แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากมันอย่างเงี้ยฮะ
อื
คืออธิบายได้ในเชิงวิทยาศาสตร์
ม
นั่นก็คือหมายความว่ากุศโลบายภูมิปัญญาเนี่ยอิงกับวิทยาศาสตร์
อือ
ใช่ครับ
เช่นอะไรบ้างฮะ
หือ
อ่า อย่างเช่นปุ๋ยหวานนะครับ ที่เราปลูกผักผลไม้อย่างเงี้ย
อือหือ คืออะไรคะ
โพแทสเซียมในในใน
อ่า
ก็ต้องไปซื้อ
ในทางเกษตร
ก็เอก็เอ็น
สิพี่ตั้มก็แพงนะ
พีเค ทั่วไปก็
ใช่ครับ
อ่า
ซื้อตลาดก็ได้
อืม
ก็จริงๆมันก็จะมีอยู่ในปุ๋ยคอก
อ๋อ
อ่ามูลสัตว์
ครับ
อ่ะ
แต่จำนวนมันอาจจะไม่เยอะมาก แต่มันมีตัวหนึ่งที่ที่คนพ่อแม่เราใช้มานานแล้ว
ฮะ
แต่เขาไม่รู้ว่าทำไมมันถึงดีก็คือ
อะไรอ่ะพี่ตั้มอะไรคือปุ๋ยหวานขี้เถ้า
ขี้เถ้า ครับ ขี้เถ้าจาก
ที่
ไม้ไม้ที่มีแก่นไม้ฟืน
อ่า
ตัวนี้ในการเมื่อมันเผาไฟแล้วมันทำปฏิกิริยาเนี่ยมันจะให้โพแทสเซียม
โอ้
เออ
ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ
ก็คือส่งผลส่งผลเรื่องของการมีความหวานในผลไม้
ใช่ครับ เพราะมันก็คือตัวหลังถ้าเป็นปุ๋ยเคมี
เออ
เอ็นพีเค
เอ็นพีเค
ใช้ทดแทนกันได้
อ่า
ฮะ
แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้มีเยอะเท่ากับในปุ๋ยเคมี
ก็ ก็ถ้าท่องง่ายๆคือ
อืม
ใบดอกผล
อ่าใบดอกผล
ใช่ครับ
ส่วนตัวหลังก็คือผลแต่ปัญหาคือว่าเกษตรกรหรือผู้ผลิตส่วนใหญ่อิงกับการตลาดอิงกับการใช้สารเคมี
ใช่ อืม
อ่า ซึ่งมันสะดวกกว่า หาได้ง่ายกว่า
ชัดเจนใช่ครับ
อันอันนี้
อืม
มันสะดวกกว่า
คือ คือถ้าใช้ปริมาณเยอะมากๆแบบนาข้าวสิบไร่ร้อยไร่นะเราจะหาขี้เถ้านะยากมากแต่ถ้าเป็นสวนเล็กๆของแบบหลังบ้านหรือ
อืม ค่ะ
ครับ
ที่เราปลูกกินเองเนี้ยเราสามารถใช้เนี่ยทดแทน
ฮะ
โรยได้เลย
ได้ ถ้าเราสะดวก
อ
คืออยู่ที่ควา
อืม
ืม
มสะดวกว่าแต่ละคนสะดวกแบบไหน
ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นที่มาของชื่อด้วย
ครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วณ
ใช่ครับ
อืม
วันนี้พี่ตั้มทำอะไรบ้างเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
ก็ณวันนี้นะครับ ก็จะมีหลักๆเลยคือทำนา
ค่ะ
นะทำนาข้าว
ค้างพี่มีนเลยคือข้าว
สอง
อ่ะ
ข้าวเราเป็นข้าว
ก็คือ
นี่
ปลอดภัยเรามีข้าวอะไรบ้างน้องอ้อมเห็นข้าวหลายสีเลยมีอะไรบ้างคะ
อ่าครับ
อ่ะเชิญด้านหน้าเลยครับ
ข้าวก็จะมีตัวนี้นะครับ สีม่วงเนี่ย
อันนี้ ค่ะสีม่วงคือข้าวอะไรคะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ไรซ์เบอร์รี่ดีต่อสุขภาพ
ก็ฮะ ก็สีม่วงมันก็จะมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทานแล้วไม่แก่สิอย่างนั้นน่ะเหมาค่ะเหมาเอาจริงดิ
แก่ครับ
แต่
เอ้าคนเรา
เพราะยังมีน้ำตาล
อ่า ไม่ใช่ฮะ มันก็
<chuckles>
เวลาฮะ อะไรก็สู้เวลาไม่ได้
อ่า
อ๋อใช
เวลาจะพรากทุก
แต่
่
อย่างไปจากเรา
แต่แก่แล้วสุขภาพดีไง
ใช่ครับแก่แบบแข็งแรง
ใช่เหมือนดิฉัน
อ่ะฮะดูพี่ดูดูพี่ตั้มเป็นต้นดิ
นะครับ
<laughs> ใช่อ่า
นะฮะ
ไรซ์เบอร์รี่แล้วมีอะไรอีกพี่ตั้ม
ตัวต่อมาอันนี้ข้าวมะลิแดง
มะลิแดง
ครับ
แตกต่างแตกต่างยังไงฮะ
ตัวนี้ ตัวนี้จะ
แข็งกว่าไหม?
ช่วยลดน้ำตาลในเลือด
โอ๊
สำหรับ
อืม
ย
คนที่ต้องการคุมน้ำตาลในเลือดหรือผู้ป่วยเบาหวาน
ค่ะ
เป็นข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
นะครับ
อ่ายกตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งเอาเอาเอา
แต่อันนี้
อันนี้
เป็นตัวนี้อ่ะ
อ่าอันนี้คือข้าวมะลิแดงเหมือนกัน
คืออะไรคะ?
แต่ว่าเราสีเป็นแบบซ้อมมือ อันนี้ข้าวกล้อง
อ๋อ
ฮะอันนี้สีจัดกว่า
อันนี้เป็น ใช่ครับ อันนี้ซ้อมมือ คือบางคนเขาก็รักสุขภาพแต่ข้าวกล้องมันค่อนข้างแข็ง
ค่ะ อา ใช่ๆจะนุ่มหน่อย
ถ้าเป็นแบบซ้อมมือมันจะนิ่ม
ซอฟต์มานิดนึง
นุ่มหน่อย
อ๋อ
สำหรับคนเรียกว่ารสนิยมในการทาน
ใช่ครับ
ใช่ข้าวนุ่ม
ข้าวนิ่มเช่นผม
ๆใช
ใช่ค่รับ
ผมไม่ทานข้าวแข็งแต่ไม่มีอะไรกับเรื่องของสารอาหารนะชอบมากแต่กินแข็งๆ
อา ค่ะอือฮึ
อ่าฮะ
แล้วกินไม่ไหว
อันนี้
<chuckles>
อันนี้จะทำข้าวต้มก็อร่อย ตัวข้าวซ้อมมือนอกจาก
ครับ
แล้วคุณค่าทางอาหารมันต่างกันยังไงพี่?
หุงเป็นข้าวสวยแล้ว ก็จะ drop ลงจากข้าวกล้องหน่อยหนึ่งแต่ยัง
อา
อืม
ได้อยู่ ยังดีกว่ากินข้าวขาว
ใช่
แต่สิ่งสำคัญทั้งหมดนี้เคลมว่าออร์แกนิกเรามีกระบวนการออร์แกนิก
ก็ เราใช้อย่างนี้ดีกว่าครับ เอ่อ อย่างญี่ปุ่นเขาจะบอกว่าหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนสารเคมีมากที่สุดเท่า
ครับ
อะฮะ
จะเท่าที่จะเป็นไปได้
ค่ะ
ก็คือว่าปัจจัยที่เราควบคุมได้ เราควบคุมไม่ใช้เคมี
น้ำ อา
ปุ๋ย
อ๋อ
อา
อ่า ชีวภัณฑ์ในการป้องกันโรคแมลง
ครับ
อือฮึ
อ่า เราสามารถใช้แบบ อ่า ชีวภาพได้
ครับ
อือฮึ
แต่ถ้ามันเป็นน้ำฝน
น้ำฟ้า
น้ำในระบบชลประทานเนี่ย
อืม
อ๋อ
อันนี้มันยากเกินเราควบคุมแล้ว
อืม
out of control
ใช่ครับ ก็ต้องยอมรับ
อืม
ครับ
เพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เขาก็ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็นี่เลยใช้ปุ๋ยไส้เดือนด้วย
แต่
ใช่อ่าใช่ครับ
อ่าพูดพูดถึงปุ๋ยไส้เดือน
อืม อือฮึ
ผักสลัดตระกูลเล็กตุสทั้งหลายเนี่ยที่เป็นนานาชนิดพวกนี้ออร์แกนิก
ก็แบบเดียวกัน
แบบเดียวกันคือเรียกว่าอ่าถ้าปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยเราเราก็ต้องตามนั้น
อือฮึ
ครับ
แต่ไอ้ส่วนที่ควบคุมได้เราคุม
อืม
ใช่ครับ
เช่นดินถ้าพูดถึงดินปุ๋ยคุณศรีนาถพูดแล้ว
ดิน
ค่ะ
พืชบำรุงดินเอ่อสารบำรุงดิน
อือฮึ
ทำเองด้วยเหรอ
ก็เวลาปลูก ปลูกพืชผมจะใช้ปุ๋ยสองชนิดก็คือหนึ่งมูลไส้เดือน
อ
ครับ
มูลไส้เดือนเนี่ยเราใช้ตอนเริ่มต้นปลูก
า อือฮึ
เพราะว่ามันเขาเรียกว่าปุ๋ยมันไม่แรง
อนุบาล ครับ
มันเป็นปุ๋ยเย็นมันจะเหมาะกับ
อา ปุ๋ยอ่อนๆอือฮึ
พืชน้อยๆ
ต้นกล้า
อ่าต้นน้อย
เล็กๆ
ครับ
อือฮึ
แต่อย่างพอ พอที่ ระยะที่มันโตต้องการสะสมอาหารแล้วผมจะใช้ปุ๋ยคอกหมัก อย่างเช่นมูลไก่หมัก
อ๋
โอ้ยของแรงเลย
อ่าแต่
อ
ของแรงเลย
ต้องต้องหมักก่อน มูลไก่หมัก
ฮะ
เพราะว่า เอ่อ พวกเนี้ยธาตุอาหารเขาจะสูง มันจะได้ ถ้าเป็นผลไม้หรือผักที่เรากินผลเนี่ย รสชาติจะ จะดีกว่า
อื
ได้ หรือแม้กระทั่งผักสลัดเนี่ย
ม ค่ะ
มันจะได้น้ำหนักที่
น้ำอุ้ม
ที่คุ้มค่า
เขาเรียกว่าเป็น
น้ำ
ในการลงทุน
ปุ๋ย
ใช่
ปุ๋ยจากไก่เนี่ยเป็นปุ๋ย booster เลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดหมักอย่างถูกวิธีใช่ไหมแล้วเราวิธีการเนี่ยเผยเคล็ดลับได้ไหมสักนิด
ใช่ครับ
ทำยังไง?
อ่า ถ้า
หรือมีจำหน่ายไหม
ถ้า อ่า จำหน่ายมี แต่ถ้า ถ้าเรามีเวลา
ค่ะ
นะครับ เราสามารถ อย่าง อย่างผมอะ ถ้าผมไม่ทันจริงๆ ผมก็เอาไปกองตากฝนในเดือนต้น
อ่าอ่า
ต้นฤดูฝน แล้วส่วนใหญ่เราปลูกพืชผักหลังเกี่ยวข้าวก็คือหน้าหนาวอะ
อะฮะค่ะ
ครับ
ก็ให้มันหมักโดยธรรมชาติ
อ๋อ
แต่ถ้าเรารีบจริงๆ เราก็ใช้จุลินทรีย์
อ
เร่งเข้าไปอีก
หมัก
า พอดอ
ก็
อย่างงี้เหรอคะ?
อ่าฮะ แล้วแต่ว่าเราจะหาได้
อืม
เขาเรียกว่าเร่งกระบวนการไม่ให้เขาแรงจนเกินไป
แล้วแต่ว่า อ่า เพิ่ม เพิ่ม
เพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพด้วย
เพิ่มตัวที่จะไปย่อยสลายมันจาก
อ
ครับ
ธรรมชาติมันมีน้อยเราเอาที่เราหาได้อัด
า
เติม
ลงไปอีกครับ
อี เอ็ม ได้ไหมคะ?
อี เอ็ม ได้ครับ
น่าถ้ามีแต่
อยู่อยู่ที่ความสะดวกของสุดท้ายก็คือหนึ่งสสะดวกสองต้นทุนเราก็ต้องควบคุม
ถ้ามีแต่อีเอ็ม
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเรามีจำกัดเดี๋ยวเราต้องพูดถึงของข้างหน้าเราก่อนรู้สึก
อืม ค่ะ
อะไรครับ
ว่าคุณศรีนาถเล็งมานานแล้วในส่วนของ
ใช่
ปุ๋ยเองเนี่ยเดี๋ยวมี ไลน์ ไอ ดี ขึ้นให้ให้ดูนะฮะ
ตอนแรกดิฉันมองตั้งแต่อ่านข่าวอยู่ฝั่งนู้น ดิฉันมองลูกเหลือง ๆ นี่คือลูกอะไร
พุทรา
อ พี่มีนไม่ใช
แหม่ถ้าผม
น้องจับแล้วมันไม่ใช่จริง
อ่าแล้วยังไงเหรอต้องจะให้รู้ต้องทำยังไง
ๆ ตอนแรกน้องคิดว่ามะปราง เอาจริง
อืมตั้งแล้วตั้งท่าแล้วอืม
ๆ แต่ตอนเนี้ยไม่ใช่ มันคือมะเขือเทศใช่ไหมคะ
มะเขือเทศครับ
เป็นมะเขือเทศอะไร?
พันอะไรครับ
มันชื่อว่า Yellow Plum เป็นมะเขือเทศกินสดแบบคล้ายๆมะเขือเทศราชินีอย่างเงี้ย
จริงๆผมอยากเรียก golden เกี่ยว golden ด้วยซ้ำนะ
อ่ะอันนี้
เออเนาะ
สีทอง
มันเป็นชื่อที่ที่เขาเรียกมาเมล็ดเนี่ยมันถูกนำเข้ามาจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แล้วก็เอามาปลูกในเมืองไทยผมเก็บแล้วก็ปลูกต่อกันมาห้าปีแล้ว
อ๋อ
เป็นมะเขือเทศ เป็น Tomato นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ใครยังที่
อืม
ยังไม่เคยชิม ยังไม่รู้รสชาติ ดิฉันเสียสละค่ะ
<laughs> โอ้ยงานถนัด
อืม
อ่ะเอาให้ละเอียดเอาให้ละเอียด
หวาน มีความฉ่ำ ความ juicy ของเนื้อมะเขือเทศ และไม่เหม็นเขียว เปลือกบาง รสชาติแน่นนุ่ม
อ่ะ
แล้วหวานอะ
เดี๋ยวผมจะฟังคุณนี่แหละเอาควรจะไปทำกินกับอะไร
สลัด กินเปล่า
ดังนั้น
ๆ ก็อร่อย คือไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
อ่ากินเป็นฟรุตก็ได้
ปกติเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าเป็นฟู้ด
บางทีบางคนเพื่อนผมบางคนเขาเห็นครั้งแรกเขาถามว่าเฮ้ยปลูกองุ่นด้วยเหรอ
อืม
ผมบอกว่าเปล่ามะเขือเทศ
อ่าอ่า แสดงว่าโอ้โหเสียดายมีภาพไหมเนี่ยอยากจะเห็นคือตอนติดต้นเนี่ยคงจะเหลืองอารามสวยงามเลย
คือมันอร่อยจริง ๆอะ
โอ้ย ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมนำเสนอต่อไปให้เดี๋ยวไปเจาะลึกคุณซีน่าไปทำรายการต่อ
อืมแต่เป็นสายพันธุ์อันนี้นะคะ เขาปลูกมา ห้า ปีแล้ว พี่มินชิม เอาจริง ๆ
คือแหม
ชิม พี่ พี่ฟังหนูรีวิวกับพี่กินเองมัน มันไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วในอนาคตจะมีพันธุ์อื่นเพิ่มมาไหมคะนี่
หืม
อันอันนี้คือต้น
กรอบมากฮะ อ๋อนี่นี่นี่
เป็นแบบนี้เลย คือเขาเหลืองแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อกันมาได้ เขามีจำหน่ายเป็นกล่อง ๆ แบบนี้ และที่สำคัญคือปลอดภัยแน่นอน หวานไหม?
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจบรายการก่อนเดี๋ยวรู้กัน
นะ แล้วไม่ต้องจิ้มอะไรเลยอะ คืออร่อยจากตัวเขาเลยจริง ๆ นี่คือเป็นแบบสายพันธุ์แท้
ครับ
ๆ ของเขาเลย เป็น Signature ของเขาเลยอืม
ที่ที่สำหรับผมเองนะที่ประหลาดใจคือว่าสามารถต่อสายพันธุ์ได้อย่างถูกต้องรักษาคุณภาพเพราะปกติโดยทั่วไปเมล็ดพันธุ์เนี่ยในการต่อสายพันธุ์จะกลายพันธุ์ตามระยะของรุ่น
อืม สกาย อืม
เอ่อเขาเรียกเมล็ดพันธุ์ควบคุม
อืม
ใช่ฮะ
นะฮะอันนั้นเราก็ต้องเข้าใจคนผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับเพราะเขาลงทุนสูงเหมือนกัน
ผลผลิตอืม
ใช่ใช่
อืม
นะครับกว่าจะได้มาอย่างน้อยก็ต้องเก็บประมาณแปดครอป
แต่แต่เนี้ยผมไม่ถามถึงเคล็ดลับ
ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าอยากรู้ไปเรียนรู้ที่ฟาร์มยินดีไหม
ใช่
ยินดีครับ
อ้าวช่องทางใด
ช่องทางในการติดต่อ
เอ่อหมายเลขโทรศัพท์
ได้ครับ
ศูนย์ แปด สี่ แปด เจ็ด สี่ สองศูนย์
นะ
เจ็ด แปด
ที่ขึ้นตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม
ครับ
ส่วนตรงนี้ตาไม่ดีแล้วใส่แว่นได้ไหม
ไลน์ ไอ ดี
ไลน์ ไอดีนะฮะ
ไลน์แอดอา
ไลน์กัมปนาท
ไลน์ ไอดี
เนตรภักดีครับก็โทรศัพท์จะสะดวกที่สุด
นัดกันก่อน
ครับต้องต้องนัดกันก่อนเพราะว่า
อย่าบอกว่าพี่ไปอยู่ในนาพี่
อยู่อยู่ในนาครับ
ว่าแล้วว่าแล้ว
<chuckles> เป็น
อยู่ใน
ไลน์
กิจวัตร
นาครับ
ทิ้งไว้อาจจะไม่เจอ
ของพี่ตั้ม
ทำนา
ส
ครับ
อืม
สำหรับหนึ่งคนที่อยากไปเรียนรู้วิทยาการเอาเป็นแบบเป็นเยี่ยงเป็นอย่างที่ดีในการปฏิบัติต่อไปอันนี้ไม่ห่วงห้าม
ใช่ค่ะ อืม
ไม่ไม่ห่วงครับคือจริงๆเราอยากให้ไปรู้ว่าถ้าสมมุติว่าเราเราทำเกษตรกรที่เป็นอาชีพจริงๆเนี่ย
ใช่
อ่า สิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่ทำจริง
ที่เราทำ
ๆ เนี่ย
อืม
เราอยากให้ไปเห็นว่าจริง ๆ แล้วมัน มัน มันเป็นยังไงแล้วแบบที่
ครับ
แบบเนี้ยสะดวกกับเราไหม
อ
หรือว่าเอ๊ะ
ืม
อืม
มีข้อมูลอะไรที่เคยรับมาแบบนี้ แล้วพอมาดูหน้างานจริงมันเป็นอีกแบบหนึ่ง อย่างเงี้ย ถ้าสงสัยเราจะอธิบายให้
อือๆ
เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจว่า
อือฮึ
ควรจะทำไหม
เพราะฉะนั้นติดต่อพี่ตั้มได้เลยนะคะพี่ต้อม
อา ครับ
พี่ตั้มยินดีแบ่งความรู้ให้
ยินดีครับ
แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าดีๆของพี่ตั้มด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักออร์แกนิก ผักสลัดสดๆ อร่อยๆนะคะ มะเขือเทศสายพันธุ์จากญี่ปุ่น และที่สำคัญนั่นก็คือข้าวปลอดภัย ข้าวออร์แกนิกนั่นเองค่ะ
ครับ อ่า ยังไงไปแลกเปลี่ยนทัศนคติ ไปแลกเปลี่ยนวิชาความรู้กัน ไปเติมปัญญากันได้นะครับ ที่พ่อมดชาวนากับพี่ตั้ม พี่กัมปนาทครับ ในวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ขอบคุณพี่ตั้มค่ะแล้วก็หมดเวลาของรายการห้องนั่งเล่าแล้วนะคะเราทั้งสามคนพร้อมทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จะไปจัดการกับนี่เลยมะเขือเทศอร่อยๆจานนี้ของน้อง สำหรับวันนี้สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ